อันนี้ซอยนี้ก็ตึกเยอะนะแต่ว่าไม่ค่อยจะมีคนแตกตื่นเท่าไหร่นะครับ แผ่นดินไหวแรงแรงมากนะ ผมยืนอยู่นี่ผมแทบจะล้มเลยนะ แต่ผมพยายามเก็บทรงอยู่ก็เลยไม่นั่งลงนะครับ แต่คนส่วนใหญ่จะนั่งลงนะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับการนั่งลง โอเค เพราะว่าการเรา ล้มด้วยนะ เป็นเหตุการณ์ใหม่ที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นนะครับกับตัวผม ครั้งแรกเลยก็แตกตื่นอยู่พอตัวเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องควบคุมสถานการณ์เอาไว้ พยายามควบคุมสติเอาไว้นะครับ ไม่ให้แตกตื่น หยิบกล้องมาถ่ายคลิปช้าไปนิดนึง ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ แผ่นดินไหวช่วงเมื่อประมาณ20 นาทีที่แล้วหรือเปล่า15 นาทีที่แล้ว น่าจะเหตุการณ์สงบลงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านช่างยงกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรเสียหายไหม ก็ ทางบ้านใครแผ่นดินไหวบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ อยู่จังหวัดอะไรนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับ จังหวัดไหนอำเภออะไรนะครับเขตอะไร คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันนะ ว่าแผ่นดินไหวแรงขนาดไหน ยืนแล้วมีใครล้มกันบ้างหรือเปล่า ตอนแรกผมนึกว่าผมเวียนหัวนะ ก็เลย ไม่ได้ออกอาการอะไร ตอนนั้นอยู่กับแฟนด้วยนะครับ แมคโครนะครับห้างใหญ่ ก็พากันออกมารวมตัวกันนะออกมาข้างนอก แต่ทีนี้ตอนผ่านโรงเรียนมาก็ โรงเรียนบดินทร์นะครับก็เปิดเสียงไซเรนนะกิ่งเตือนภัยนะครับ กิ่งฉุกเฉินนะ ตึกนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ ออกมายืนกันนะครับ เราจะเห็นได้จากด้านข้างทั้งหมดนะครับว่าค่อนข้างแตกตื่นกันนะครับ โซนที่เป็นตึกนะครับ ตึก คอนโดเอแบคก็ค่อนข้างแตกตื่นนะครับ ออกมายืนกันค่อนข้างเยอะนะ โอเค เห็นได้ว่าแตกตื่นกันนะครับ